รายการต่อไปค่ะการแข่งขันวรรณกรรมพิจารณ์ชั้นม.1 ถึงม.3 ได้รับรางวัลเหรียญทองได้แก่เด็กหญิงภัคราพรบัวมากมีคุณครูนวลศรีสัตยวงศ์ทิพย์เป็นคุณครูผู้ฝึกซ้อมและการแข่งขันวรรณกรรมพิจารณ์ชั้นม.4 ถึงม.6 ได้รับรางวัลเหรียญทองรองชนะเลิศอันดับที่ 2 ได้แก่นายอลงกรณ์เอี่ยมวิจารณ์มีคุณครูวารุณีบุญชูเป็นคุณครูผู้ฝึกได้แก่ โลหะสดเป็นคุณครูผู้ฝึกซ้อมการแข่งขันต่อคำศัพท์ภาษาไทยคำคมดั้งเดิมม.ต้นนะคะ ได้รับรางวัลเหรียญทองรองชนะเลิศอันดับที่1นะคะได้แก่เด็กหญิงนันทิชาอยู่สุดและเด็กหญิงปานชีวาจันทเสนมีคุณครูพันภาอ่อนอุทัยและคุณครูศิรินาถแปลงนาถเป็นคุณครูผู้ฝึกซ้อมค่ะ รายการต่อไปค่ะ การแข่งขันต่อคำศัพท์คำคม คำศัพท์ภาษาไทยคำคมเดิมชั้นม.
กล้องครูแสงไม่ค่อยโอเคเลยว่ะ จะใช้กล้องแกไง
ต้น นะคะม.1 ถึงม.3 ได้รับรางวัล
ไม่เอาอะ
รองชนะเลิศอันดับที่1 นะคะเด็กหญิง
เออดูดีกว่ากันเยอะเลยว่ะ
เอาไหมครับ
ขี้เกียจ
ปันธิตา กลิ่นสุคนมีคุณครูศิรินาถเป็นคุณครูผู้ฝึกซ้อมนะคะ
เอามาลองก่อน
ผมลืมเอาขาตั้งกล้อง
แล้วก็ เด็กหญิงณัฐธิดาโพธกิจนะคะมีคุณครู
อืม
ขออภัยค่ะเด็กหญิงณัฐธิดาอยู่บทและเด็กหญิงปานชีวาจันทเสนเป็นคุณครูผู้ฝึกซ้อมค่ะ ต่อไปเป็นกลุ่มสาระการเรียนรู้ คณิตศาสตร์ค่ะได้แก่การแข่งขันอัจฉริยะทางคณิตศาสตร์ชั้นม.4 ถึงม.6 ได้รับรางวัลเหรียญเงินได้แก่นางสาวเมธาวียำบุญเศษค่ะมีคุณครูชริสาเอมอิ่มเป็นคุณครูผู้ฝึกซ้อมค่ะ และอีกหนึ่งรายการค่ะรายการประกวดโครงงานคณิตศาสตร์ประเภทสร้างทฤษฎีหรือคำอธิบายทางคณิตศาสตร์ได้รับรางวัลเหรียญทองรองชนะเลิศอันดับที่1ได้แก่เด็กหญิงชาดาวราพันธ์เด็กชายปฏิหารจันสวนเด็กหญิงวรประมลบัวเอมมีคุณครูณัฐวิทย์โลหะเวชและคุณครูอุชุกรชัยประภาเป็นคุณครูผู้ฝึกซ้อมค่ะ รายการต่อไปค่ะการประกวดโครงงานคณิตศาสตร์ประเภทสร้างทฤษฎีหรือคำอธิบายทางคณิตศาสตร์ชั้นม.ปลายได้รับรางวัลเหรียญทองรองชนะเลิศอันดับที่2ค่ะได้แก่นายณัฐกิจพันชัยนายธนชา บัวพันธ์นายอรรถพลใจแก้วมีคุณครูวราวัฒน์กันหุ่นและคุณครูสุภาดาโตกระแสเป็นคุณครูผู้ฝึกซ้อมค่ะ อีกหนึ่งรายการค่ะการประกวดโครงงานคณิตศาสตร์ประเภทบูรณาการความรู้ไปใช้ ไปประยุกต์ใช้ชั้นม.ต้นนะคะ ได้รับรางวัลเหรียญทองรองชนะเลิศอันดับที่ 1 เด็กหญิงจิระ ยาภายี่แม่นยิงนะคะ เด็กหญิงปณพรพรหมแจ่มและเด็กหญิงภัทรพรผลสุด
หนาน
มีคุณครูมณีธรอูแก้ว
หนานรับเกียรติบัตรภาพยนตร์สั้นนะ
และคุณครูฟาริดาสังขาว
วันนี้เหรอ
ใช่
เป็นคุณครูผู้ฝึกซ้อมค่ะ
พี่แอมเขาทักมาบอก
อ้าวพี่ไม่รู้พี่เพิ่งดู
ต่อไปค่ะ การประกวดโครงงานคณิตศาสตร์ประเภทบูร
จ้ะโอเค
ณาการความรู้ในคณิตศาสตร์ไปประยุกต์ใช้ระดับ
thank you
เนี่ยขาตั้งกล้องยังไงครับ
ชั้นม. ปลาย ได้รับรางวัลเหรียญทองรองชนะเลิศอันดับ
บัง
ทำไมถ่ายสองกล้องอะ
ที่ 2 ค่ะ ได้แก่เด็กหญิงนัท
อันนี้ถ่ายคลิปสั้นๆไง
ขออภัยค่ะนางสาวณัฐธิดาแก้วโต
อันนี้ไลฟ์สด
นายภูตะวันใจแสน นางสาวละอรัตน์ศรีสังวร
มีไลฟ์สดด้วย
ไม่รู้ไลฟ์ไว้ก่อน
มีคุณครูผู้ฝึกซ้อมคุณครูกนกวลีปันตาคุณครู
เดี๋ยวมันไม่เคลื่อนไหวอ่ะ มันไม่มีอะไรเคลื่อนไหว
ณัฐการอารีรัตนาเวช
โอเค เดี๋ยวพี่ไป
รายการแข่งขันสร้างสรรค์ผลงานคณิตศาสตร์โดยใช้โปรแกรม GSP ชั้นม.
แกอยู่ตรงนี้ดิ แกอยู่ตรงนี้ดิเดี๋ยวพี่เปลี่ยน thank you
ต้นค่ะ ได้รับรางวัลเหรียญทอง เด็กชายวรการประคองทรัพย์ เด็กชายอุกฤษประคองทรัพย์ มีคุณครูมณีธรอูแก้ว และคุณครูฟาริดาสังขาว เป็นคุณครูผู้ฝึกซ้อมค่ะ รายการต่อไปค่ะ การแข่งขันผลงานคณิตศาสตร์โดยใช้โปรแกรม GSP ชั้นม.ปลายค่ะ ได้รับรางวัลเหรียญทองแดง รองชนะเลิศอันดับที่ 2 ค่ะ นายณัฐกิจขวัญพลอย และนายอาทิตย์ตรงต่อมิตร มีคุณครูณภาวรรณการนภา และคุณครูสุชาติสร้อยสวิงเป็นคุณครูผู้ฝึกซ้อม รวมถึงการแข่งขันคณิตศาสตร์ ขออภัยค่ะ การแข่งขันคณิตคิดเลขเร็วชั้นม.ต้นนะคะ ได้รับรางวัลเหรียญทองแดงรองชนะเลิศอันดับที่ 2 ได้แก่เด็กชายปนดพันชัย โดยมีคุณครูอัชราป้อมรักษาเป็นคุณครูผู้ฝึกซ้อมค่ะ รายการต่อไปค่ะ การแข่งขันคณิตคิดเลขเร็วชั้นม.4 ถึงม.6 ได้รับรางวัลเหรียญทองแดงรองชนะเลิศอันดับที่ 2 ได้แก่นางสาวจิรพิญญาทัดลุ่งค่ะ มีคุณครูวิรัตยามปัญญาเป็นคุณครูผู้ฝึกซ้อม รวมถึงการแข่งขันต่อสมการคณิตศาสตร์ A-Math ชั้นม.ต้นค่ะ ได้รับรางวัลเหรียญเงิน ได้แก่เด็กชายจิรกรนิยมพร้อม เด็กชายพัชรเวชพินิจธรรม มีคุณครูอุชกรชัยประภา และคุณครูภัคภาคปรีชาวนิชเป็นคุณครูผู้ฝึกซ้อมค่ะ รายการต่อไปค่ะ การแข่งขันซูโดกุชั้นม.1 ถึงม.3 ค่ะ ได้รับรางวัลเหรียญทองรองชนะเลิศอันดับที่ 2 ได้แก่เด็กหญิงณัฐธิดาสิงห์ชัย มีคุณครูสุรินทราแสงฤทธิ์เป็นคุณครูผู้ฝึกซ้อม และการแข่งขันซูโดกุชั้นม.4 ถึงม.6 ได้รับรางวัลเหรียญทองรองชนะเลิศอันดับที่ 1 ได้แก่นางสาวทิติมาพันสุขค่ะ มีคุณครูกนกวลีปานตาเป็นคุณครูผู้ฝึกซ้อมค่ะ รายการต่อไปค่ะ การแข่งขันเวทคณิตชั้นม.1 ถึงม.3 ค่ะ ได้รับรางวัลทองแดงเหรียญทองแดงนะคะ ได้แก่เด็กหญิงชลีกรสุราลิศนะคะ มีคุณครูฟาริดาสังขาวเป็นคุณครูผู้ฝึกซ้อม รวมถึงการแข่งขันอีกหนึ่งแข่งขันที่ข้ามไปเมื่อสักครู่นี้นะคะ การแข่งขันอัจฉริยภาพทางคณิตศาสตร์ม.ต้นค่ะม.1 ถึงม.3 ได้รับรางวัลเหรียญทองแดง เด็กหญิงณัฐธิดาโควัฒนกิจ มีคุณครูสมจิตเพ็ญวิจิตรเป็นคุณครูผู้ฝึกซ้อมค่ะ ต่อไปเป็นกลุ่มสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์ค่ะ การแข่งขันอัจฉริยภาพทางวิทยาศาสตร์ชั้นม.4 ถึงม.6 นะคะ ได้รับขออภัยค่ะ การแข่งขันอัจฉริยภาพวิทยาศาสตร์ชั้นม.1 ถึงม.3 นะคะ ได้แก่เด็กหญิงจิราพรปทุมทอง เด็กหญิงสุกัญญาพรชุ่มแจ่ม เด็กหญิงอชิรยาประมาณ มีคุณครูกิตินภาเขตวิทย์ และคุณครูสิพัฒสอนคุณทอง เป็นคุณครูผู้ฝึกซ้อม รวมถึงชั้นระดับชั้นม.ปลายค่ะ ได้รับรางวัลเหรียญทอง ได้แก่นางสาวการทิชากุลยิ้ม นายพิเชษฐ์ภูลศรีไทย นางสาวสศิมาพรพยานเขตการ มีคุณครูสนธยารอดแสวง และคุณครูคัชริยาโคตรศรีกุล เป็นคุณครูผู้ฝึกซ้อมค่ะ รายการต่อไปการประกวดโครงงานวิทยาศาสตร์ประเภททดลองชั้นม.1 ถึงม.3 นะคะ ได้รับรางวัลเหรียญทองรองชนะเลิศอันดับที่ 1 ได้แก่เด็กหญิงกฤษพันธ์รุรักษ์ เด็กหญิงณัชชานวพิษ เด็กชายสุพนัสศรีสะเกษมีคุณครูวันวิภาห้อยกร และคุณครูสรรเสริญวีรพจนานันท์เป็นคุณครูผู้ฝึกซ้อม รายการต่อไปอีกหนึ่งรายการการประกวดโครงงานวิทยาศาสตร์ประเภทม.ปลายค่ะ ได้รับรางวัลเหรียญทองรองชนะเลิศอันดับที่ 1 นายชัยพงษ์คาวิทูล นางสาวระวันรัตน์อินสุวรรณ นางสาวสุภพิชยาชาติสุด มีคุณครูนภัสวรรณนุชม และคุณครูสรรเสริญวีรพจนานันท์เป็นคุณครูผู้ฝึกซ้อมค่ะ รายการต่อไปค่ะ การประกวดโครงงานวิทยาศาสตร์ ประเภทสิ่งประดิษฐ์ชั้นม.1 ถึงม.3 ค่ะ ได้รับรางวัลเหรียญทอง รองชนะเลิศอันดับที่ 2 ค่ะ เด็กหญิงกัญญณัฐสนิทจันทร์ เด็กหญิงสิริการไกรรักษ์ เด็กหญิงสุริวิภาข่ายทอง มีครูองค์อาจเนียนกูล และคุณครูนรินีปัทุมานนท์เป็นคุณครูผู้ฝึกซ้อม รวมถึงการประกวดโครงงานวิทยาศาสตร์ประเภทสิ่งประดิษฐ์ชั้นม.ปลายม.4 ถึงม.6 ได้รับรางวัลเหรียญทองรองชนะเลิศอันดับที่ 1 ได้แก่นางสาวทิติการทั่งทอง นางสาวธนัทยาวชิสตระ นางสาวพิมลพันธ์ยิ่งเมือง มีคุณครูองค์อาจเนียนกูล และคุณครูศรีนวลวงศาพันธ์เป็นคุณครูที่ปรึกษาค่ะ รายการแข่งขันการแสดงทางวิทยาศาสตร์ Science Show ค่ะ ได้รับรางวัลเหรียญทองรองชนะเลิศอันดับที่ 2 ค่ะ ได้แก่นายธีรพงศ์นิพัฒน์ นางสาวนันทิชาวงจันทร์ นายรัชนนท์อ่อนศรี มีคุณครูกนกพรจีมหันและคุณครูกิติกาหวานแหลมเป็นคุณครูผู้ฝึกซ้อม รวมถึงการประกวดผลงานสิ่งประดิษฐ์ทางวิทยาศาสตร์ชั้นม.4 ถึงม.6 ได้รับรางวัลเหรียญทองรองชนะเลิศอันดับที่ 2 ค่ะ ได้แก่นายสุภกิจขันเนตรและนายเดชนาพิงแก้ง มีคุณครูสินใจฤทธิรักษ์และคุณครูปรเมศปานเพียรเป็นคุณครูผู้ฝึกซ้อมค่ะ ขอขอบพระคุณท่านรองเขตรัฐม่วงสุขและท่านรองทุนสุขสุวรรณเป็นอย่างสูงค่ะ ในลำดับต่อไปจะเป็นการมอบเกียรติบัตรให้กับคณะครูและนักเรียนในกลุ่มสาระการเรียนรู้สังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรม ขออนุญาตเรียนเชิญท่านรองเสถียรรามพงศ์และท่านรองอมราอินสินทางด้านบนเวทีขออนุญาตเรียนเชิญค่ะ
ต่อไปจะเป็นการประกาศผลการแข่งขันในการประกวดเพลงคุณธรรมม.ต้น ได้รับเหรียญทองรองชนะเลิศอันดับ 2 เด็กหญิงนันทพัฒน์สมบัติพิสุทธิ์ เด็กหญิงรดาฤทธิเดช เด็กหญิงสุชาวดีบุญนอก เด็กหญิงอนันตยาบุญมี เด็กหญิงอารีรัตน์เมฆฉาย มีคุณครูสุวรรณายุทธชัย และคุณครูอังสุมาลีโคชพงศ์เป็นผู้ฝึกซ้อมครับ และรายการการประกวดเพลงคุณธรรมม.ปลาย ได้รับรางวัลเหรียญทองได้แก่นายเอสนาคชุ่ม นายนราธิปชมประเสริฐ นางสาวปราณีศรีอ่อน นางสาววันวิสาชาดี นางสาวศศิประภูลชัย ครูศศิรักษ์ปานเลิศ และคุณครูธนวัฒน์นุ่มขันเป็นผู้ซ้อมครับ ขอเสียงปรบมือดังๆให้กับสังคมศึกษาด้วยครับ รายการต่อไปเป็นการประกวดโครงงานคุณธรรมม.ต้น ได้รับรางวัลเหรียญทอง เด็กหญิงยาดาสุขอิ่ม เด็กหญิงนิราวันสินเนียม เด็กชายธรรมนูญแสงมี เด็กหญิงปานิตาวงหอม เด็กหญิงศศิวรรณธนมั่น โดยมีคุณครูสิริพรศรีพึ่ง และคุณครูนิชการเวชกรเป็นผู้ซ้อม รวมถึงการประกวดโครงงานคุณธรรมม.ปลายได้รับรางวัลเหรียญทอง นางสาวชลิตาสันสุพรรณ นางสาวชุตินันท์ศรีชน นางสาวนรินทร์เหมือนสำลี นางสาวบัณฑิตาจุฑาเทพ นายพิพัฒน์พร้อมคุณครูสุชยาเหล่าสมบูรณ์ และคุณครูธนกิจเชิดชูผู้ซ้อมครับ ต่อไปเป็นการประกวดภาพยนตร์สั้นม.ต้น ได้รับรางวัลเหรียญทองรองชนะเลิศอันดับหนึ่ง เด็กชายกัญชัยยานศักดิ์เด็กหญิงชนิการอุพัฒน์
ไลฟ์สดไว้ไลฟ์สดไว้
เด็กหญิงรัตตัญญาหมู่พยัคฆ์ เด็กหญิงรุ่งนรีนาคเกษม เด็กหญิงเชอรีจำนง คุณครูวรุณีชัยรัตนศักดาและคุณครูกฤษณาเหล่าเป็นจิตผู้ซ้อม รวมถึงการประกวดเล่านิทานคุณธรรมม.ต้นรางวัลเหรียญทองรองชนะเลิศอันดับสอง เด็กหญิงสัสิการมั่นเขตกิจคุณครูสาทองอ่อนเป็นผู้ซ้อมครับ ต่อไปเป็นการประกวดมารยาทไทย ระดับม.ต้น รางวัลเหรียญทองรองชนะเลิศอันดับ2เด็กหญิงพรสวรรค์เบี้ยจันทร์เด็กชายสุรเดชเบี้ยจันทร์คุณครูวิภาจันแจ่มและคุณครูสิริพรศรีพึ่งผู้ฝึกซ้อมนะครับ และการแข่งขัน ตอบปัญหาสุขศึกษาและพละศึกษาม.ต้นรางวัลเหรียญทองรองชนะเลิศอันดับ2เด็กหญิงพรทิพย์รอดวิหกและเด็กชายวชิรวิทย์โกสุมาคุณครูว่าที่ร้อยตรีนพดลโอชาและคุณครูวิมลจันทวงศ์เป็นผู้ฝึกซ้อมครับ รายการต่อไปเป็นการแข่งขันตอบปัญหาสุขศึกษาและพละศึกษาม.ปลายรางวัลเหรียญทองรองชนะเลิศอันดับ2นายก้องภพภูศรีเทพนางสาวเบญจพร รัตนเจียมรังสีคุณครูผู้ฝึกซ้อมคุณครู ว่าที่ร้อยตรีนพดลโอชาและคุณครูศักดาคุณโตสมตามด้วยกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน ต่อไปเป็นกิจกรรมพัฒนาผู้เรียนนะครับรางวัลหนังสือเล่มเล็กม.ต้นรางวัลเหรียญทองรองชนะเลิศอันดับ2เด็กหญิงยานิสาบุญคงเด็กหญิงนิชการหลีเกษมเด็กหญิงวรรณพรรมเพียรนะครับคุณครูพรรณภาอ่อนอุทัยและคุณครูนวลศรีสัตยาวุฒิเป็นผู้ฝึกซ้อมนะครับ ต่อไปเป็นการประกวดหนังสือเล่มเล็กม.ปลายรางวัลเหรียญทองนางสาวจีราพรวงรอดนางสาวสาธิตกรแก่นโตนางสาวแพรวาเนตรปรีชาคุณครูพรรณภาอ่อนอุทัยและคุณครูชุติกรพิมลศรีเป็นผู้ฝึกซ้อม ต่อไปเป็นการประกวดยุวบรรณรักษ์ส่งเสริมการอ่านม.ต้นรางวัลเหรียญเงินรองชนะเลิศอันดับ2เด็กหญิงณัฐยาจันทนาเด็กหญิงณัฐธิดาปั้นหุ่นเด็กชายพงศกรเทพรักษ์คุณครูพันนภาอ่อนอุทัยและคุณครูบงกชนัทโลหะกรดเป็นผู้ฝึกซ้อมครับ ครับต่อไปเป็นการประกวด ยุวบรรณรักษ์ส่งเสริมการอ่านม.ปลายรางวัลเหรียญทองรองชนะเลิศอันดับ1นางสาวจิรนันท์วงละไมนางสาวณัฐชาลินี พรหมมงคล นางสาวพันษาพยัคฆ์มากคุณครูพรรณภาอ่อนอุทัยและคุณครูทิพวรรณชวนาลานนท์ผู้ฝึกซ้อมครับ ครับขอเสียงปรบมือดังให้กับนักเรียนด้วยครับผมขอขอบพระคุณท่านรองเสถียรนาวพงษ์และท่านรองอมราอยู่จิตเป็นอย่างสูงครับลำดับต่อไปขออนุญาตเรียนเชิญท่าน ผู้อำนวยการดร.ชานรงค์ยาสุทธิผู้อำนวยการโรงเรียนนวมินทราชูทิศ มัชฌิมได้มอบให้กับรางวัลนักเรียนที่เข้าร่วมการแข่งขันศิลปหัตถกรรมนักเรียนระดับเขตพื้นที่การศึกษา ครั้งที่ 70 และได้รับรางวัลชนะเลิศได้ไปแข่งขันต่อในระดับประเทศที่จังหวัดน่านดังรายการดังต่อไปนี้ครับ รายการแรกเป็นการแข่งขันท่องอาขยานทำนองเสนาะม.ต้น รางวัลเหรียญทองชนะเลิศได้แก่เด็กหญิงมัสยานิ่มนวลโดยมีคุณครูบงกฎรัตน์โลหะกฎเป็นผู้ควบคุมการฝึกซ้อมครับขอเสียงปรบมือดังๆให้กับนักเรียนด้วยครับ ต่อไปเป็นการแข่งขันกวีเยาวชนคนรุ่นใหม่โครงสี่สุภาพ4บทม.ปลายได้รับรางวัลเหรียญทองชนะเลิศมีนายพิชยางกูลบุญปกครองนางสาวหทัยชนกสายทิ้งมีคุณครูกฤษดาอินพงษ์และคุณครูว่าที่ร้อยตรีหญิงวารุณีบุญชูเป็นผู้ฝึกซ้อมครับ ต่อไปเป็นการแข่งขันต่อสมการคณิตศาสตร์ A-Math ระดับชั้นม.ปลาย รางวัลเหรียญทองชนะเลิศได้แก่นางสาวขวัญจิราพงษ์สืบชาติโดยมีคุณครูณัฐการอารีรัตนเวชเป็นผู้ฝึกสอนครับ รายการที่ประกาศตรงนี้ได้ไปแข่งขันต่อในระดับประเทศที่จังหวัดน่านนะครับ เราคงต้องส่งกำลังใจให้กัน อยู่เสมอนะครับเพราะว่าเดี๋ยวในช่วงเดือนกุมภาพันธ์ปีหน้าได้ไปแน่นอนครับต่อไปเป็นการประกวดผลงานสิ่งประดิษฐ์ทางวิทยาศาสตร์ม.ต้นเหรียญทองรางวัลชนะเลิศได้แก่เด็กหญิงพรณพัฒน์แสงสิงห์และเด็กหญิงสิริมาศพานิชโดยมีคุณครูณัฐพลผู้ตระกูลและคุณครูสุเมธศักดิ์ทองแป้นเป็นผู้ซ้อมครับ ต่อไปเป็นการประกวดเล่านิทานคุณธรรมระดับม.ปลาย รางวัลเหรียญทองชนะเลิศได้แก่นางสาวศิราวรรณศรีบรรเทามีคุณครูพีรวิทย์เสือเผือกเป็นผู้ฝึกซ้อมครับ ต่อไปเป็นการประกวดมารยาทไทยระดับชั้นม.ปลายรางวัลเหรียญทองชนะเลิศได้แก่นางสาวถาปณีจันทร์ศรีและนายสุภกิจแจ่มจำรัดมีคุณครูศาสิรักษ์ปาเลิศและคุณครูธนวัฒน์มุขขันเป็นผู้ฝึกซ้อมครับ และรายการสุดท้ายที่ได้เข้าแข่งขันต่อในระดับประเทศภาคเหนือที่จังหวัดน่าน ได้แก่กิจกรรมพัฒนาผู้เรียนการแข่งขันกิจกรรมสภานักเรียน ชั้นมัธยมศึกษาได้รับรางวัลเหรียญทองชนะเลิศได้แก่นางสาวกนกพรโมกศักดิ์นางสาวกัญญากรยันยงนายวรวุฒิอินทัศน์ นางสาวปฏิมาพิลึกนายปรีธรปั้นนาคนางสาววรดาวงเปียงนางสาววลิศินีคำสมัยนายวีรพัฒน์ทับทิมเล็กนางสาวสุภัตราพรมณะนางสาวสุภาวดีเงินบำรุงโดยมีคุณครูว่าที่ร้อยตรีหญิงบุญญพรน้อยธรรมราชคุณครูว่าที่ร้อยตรีวรุษสาครสิทธิ์และคุณครูพิมพ์ใจสุวรรณเป็นผู้ฝึกซ้อมครับขอเสียงปรบมือดังให้กับนักเรียนด้วยครับ
ขณะนี้เวลา 8:30 น.ได้เวลาเข้าห้องเรียนแล้วค่ะ
ครับโอกาสนี้ขออนุญาตเรียนเชิญท่านผู้อำนวยการนะครับได้กล่าวแสดงความยินดีให้กับนักเรียนที่ได้รับรางวัลขออนุญาตเรียนเชิญครับ
ครับเรียนรองผู้ในการพี่น้องเพื่อนครูและสวัสดีลูกหลานทุกคนครับ สำหรับเช้านี้นะครับคงได้เห็นตัวอย่างที่ดี ของพี่น้อง ของพวกเรา ที่ เป็นตัวแทนในการแข่งขันงานศิลปหัตถกรรมครั้งที่ 70 ในระดับจังหวัดนครสวรรค์ เป็นผลสำเร็จ ซึ่งเป็นถือว่างานศิลปหัตถกรรมเป็นเวทีทางวิชาการ ของลูกๆ แล้วก็เป็นการ บ่งบอกถึงคุณภาพของครูผู้สอนครูที่ปรึกษาด้วยเช่นเดียวกัน อยากจะบอกกับลูกๆทุกคนว่านะครับโรงเรียนของเรา ได้เหรียญทอง 80 เหรียญ แล้วก็เป็นลำดับที่ 5 ของจังหวัด จาก 37 โรงบวกกับเอกชน ด้วยนะครับ มากกว่า 40 โรงเรียน โรงเรียนนวมินทร์ของเรานะครับ ก็ได้เป็นลำดับที่ 5 ก็มีโรงเรียนนครสวรรค์สตรีนครสวรรค์หนองบัวท่าตะโกอย่างนี้นะครับแล้วก็ มาเป็นโรงเรียนนวมินทราชูทิศ มัชฌิมของเรา เพราะฉะนั้นในนามตัวแทนของโรงเรียนขอบคุณ รองผู้อำนวยการ คณะคุณครูและก็ลูกๆทุกคนนะครับที่ ได้ช่วยสร้างชื่อเสียงให้กับโรงเรียน และสิ่งที่สำคัญก็คือการเดินทางไปแข่งขันในระดับภาค ซึ่งจะมีขึ้นระหว่างวันที่ 3 ถึง 5 กุมภาพันธ์ 2566ที่จังหวัดน่านนะครับ ก็จะมีตัวแทนของโรงเรียนเราจำนวน 43 คน นะได้เดินทางไปที่จังหวัดน่านนะครับก็ คงจะต้องมีการฝึกซ้อมให้มีความมั่นใจ แล้วก็มีความหวัง นะครับก็ใน นามโรงเรียนก็ขอสนับสนุนและก็ส่งเสริม ให้กำลังใจ ให้กับลูกๆและก็คุณครูนะครับที่เดินทางไป จังหวัดน่านนะครับทุกคนนะครับก็วันนี้เนื่องจากว่าเวลามีจำกัดก็ขออนุญาตได้ แสดงความขอบคุณนะครับแล้วก็ ชี้ให้เห็นถึงนะครับตัวแทนที่ได้สร้าง ความดีสร้างชื่อเสียงให้กับโรงเรียนนะครับสวัสดีครับทุกคนครับ
ขอบพระคุณท่านผู้อำนวยการเป็นอย่างสูงครับครับก็คงจะ แยกย้ายขึ้นชั้นเรียนใน คาบเรียนที่หนึ่งนะครับขอบคุณนักเรียนทุกคนมากนะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ เบาจังเลยไม่เอาลูกนั่งสติดีๆนั่งตรงๆมือว่างไม่ต้องไปนั่งก่อนครับตบมือเด็กครับ เด็กครับนั่งตรงๆพร้อมแล้ววันนี้ครูขอบคุณนักเรียนทุกคนมากครับสวัสดีครับ
เอกมา
ที่เหลือไปเข้าสองข้าง จับกระโปรงดีๆจับกระโปรงดีๆเวลายังไงแค่มือเดียว หันให้ถูกกลับหัวกลับหางหรือเปล่า
ธนาครูบังแกหรือเปล่า ครูขอแวบนึง
เอาเว้นไว้ให้ฝ่ายบริหารไงอย่ายืนติดกันเด้ อย่ามา
ไม่ไล่ตัดต่อเอา <laughs> โอ้ว้าว สังคมใหญ่โต วิทยาศาสตร์เหรอ แวบ ไปเลยไปเลยไปเลย
ไม่เราถ่าย
ลงไปยัง เฮ้ยเขาเรียงกันค่อนข้างดูดีเลยนะ
เออเนาะเขาสวยงามพระราม8เด็กมาเยอะไง
ครบยังคณาครบแล้วเนาะ อันนี้เขาตั้งส่วนตัวไง หนังสั้นไปหมดแล้วใช่ไหมเนี่ย
ไปไหนอ่ะ
เฮ้ยหนังสั้นไงหนังสั้นมาแล้ว ไหนใครจะถ่าย
เซลฟี่เซลฟี่
เซลมาเซลมา
มาพี่หนาวเซลฟี่ เออมือก็ยาว
เออมือยาวมือยาวเฮ้ย อย่า thank you
ถ่ายรวมหน่อยถ่ายรวมหน่อย
รวมยังไงอ่ะ
ถ่ายรวมถ่ายรวมถ่ายรวมแบบ
ถ่ายรวมแบบถ่ายรวม โค้งๆเหรอ เฮ้ยเราไม่เอาผู้บริหารแป๊บนึงเดี๋ยวเรารอนาน
พี่แจนถ่ายให้หน่อย
เอาไงนี่เออ เจนถ่ายให้เราหน่อยสิที่รักนี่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 กล้องนี้ ยังไงหน้าสู้แสงเหรอ
หาชูแสง
อ่ะมา นะ
ไม่มันกล้องมันหันมาตรงฉันพอดีอ่ะ
<laughs> Thank you
โอ้ยกล้องแจ่มโคตร one again one
ขอบคุณค่ะเนี่ย มันว้าวอย่างนี้นี่เองมาถึง เล่านิทานได้น่า ประทับใจนี่นะ
ว้ายมึงถ่ายรูป
ปากกามาไหมลูกปากกาคุณไม่ได้พกเลยค่ะขออภัย
มาเรามา
วันนี้เล่นกีฬานี้เหรอลูก โรงเรียนเรามีกีฬานี้เดี๋ยวเหรอคะลูก หวายให้ครูเซ็น
แล้วแต่
ฉัน
อ่ะอรชรอรชร
อ้าว มาเร็ว ด้วยเด็กด้วย
แกต้องถือให้ครูแล้วล่ะ <laughs> ถือขยุกขยุยละ บอกว่าครูขาหนูเซ็นให้ก็ได้ค่ะ <laughs> ขอบใจมากอุ้ม
เรามาหา โชว์โชว์โชว์
เออตัวเองได้ไปต่อนี่นิทานเรื่องอะไรวะอยากมาแบบถ่ายคลิปวิดีโอจัง
แกเอาไหมเอาดีๆไหมเป็นนิทานอนุบาลเป็นนิทานปัญญาอ่อนมาเลยฉันบอกฉันหาไม่ได้เอาปีโป้ปีโป้เด็กน้อยแสนซื่อ
ปีโป้ บ้าน้องแตงโมสินะเด็กไทยอะน้องแตงโม
แล้วอุปกรณ์ฉันแบบว่าตลกกว่าคนอื่นเขาเลยอ่ะแล้วฉัน
เออเนี่ยนะมันต้อง comedy นิดนึงนิทาน
เออจริงๆฉันไม่คิดว่ามันชนะเลยจริงๆฉันบอกว่าตรงๆไป
เฮ้ยแต่ ก็คือให้
ถามแอมที่
นิทานอะเป้าหมายก็คือมีความสุขอะใช่ไหม
เออแต่ว่าวันนั้นมันมีความสุขฉันบอกว่าเราไม่เคยตรงกันสักวันเลย
เออ อ่ะเอาไปเลยครับขอบคุณครับโอนส่งให้ครูด้วยนะครับ
หรือให้ AirDrop ไปครับเดี๋ยวว่าง
AirDrop เลยครับไม่มีที่เลยครับต้องส่งได้อย่างเดียวครับ
ได้ผมก็มันลงยังไง
กูกอบ <laughs> ขอจบไลฟ์ไว้เพียงเท่านี้